คุณผู้ชมคะมีคนบอกว่าในวิกฤตเนี่ยก็จะมีโอกาสเสมอเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมองหาโอกาส
ครับ
เพราะอาจจะทำให้เราเกิดไอเดียธุรกิจขึ้นมาได้ อย่างที่นี่เลยค่ะบริษัท BPS กรุงเทพจำกัด หนึ่งในผู้นำเข้าและจำหน่ายวัสดุงานพิมพ์นะคะ ที่สร้างธุรกิจนี้ขึ้นเนี่ยในยุคที่โอ้โหตอนนั้นน่ะวิกฤตต้มยำกุ้ง
อ๋อ
ใครเห็นใครก็เครียด ใครเห็นใครก็ส่ายหน้าแต่ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จได้
ครับ
เส้นทางธุรกิจนี้เป็นยังไงติดตามพร้อมกันใน SME ต้องขยายค่ะ
บริษัท BPS กรุงเทพจำกัด หนึ่งในผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายวัสดุงานพิมพ์ครบวงจร เป็นที่ยอมรับในมาตรฐานมากกว่า ยี่สิบห้า ปี บริหารงานโดยคุณจรุนพันธ์ สิริเวชดารักษ์ นักธุรกิจผู้มองเห็นโอกาสแม้ในช่วงวิกฤต
คือตั้งแต่ช่วงของวิกฤตค่าเงินบาทตอนต้มยำกุ้งปี สี่สิบ เราเห็นช่องว่างของตลาดในนาทีนั้นว่าถ้าเราทำอะไรขายอะไรช่วงนั้นน่าจะมีโอกาสเกิดได้ง่ายกว่า สินค้าที่เริ่มต้นเลยด้วยเราเคยทำงานโรงงานแผ่นพลาสติก ผมก็นำพลาสติกอะคริลิกเข้ามาเป็นพอร์ตสินค้าตัวแรก จากวิกฤตทุกอย่างเริ่มค่อยๆดีขึ้น เริ่มมีสินค้าที่เป็นเครื่องจักรอุตสาหกรรม เครื่องพิมพ์ไหลเข้ามา ลักษณะธุรกิจที่ผมทำเป็นธุรกิจตัวแทนเนี่ยบางครั้งอยู่ได้ไม่ง่าย และยิ่งเจอกลุ่มของทุนต่างชาติเข้ามาตี มีการแข่งขันที่สูง แต่เรามีความเชื่อว่าถ้าเรายังคงอยู่แบบนี้ ไม่นานธุรกิจเราจะไม่อยู่ เราก็ทำตัวเองให้มีคุณค่าในห่วงโซ่อุปทาน เข้ามาในลักษณะของเป็น solution base
ล่าสุด BPS พัฒนาและต่อยอดธุรกิจ สู่ศูนย์การเรียนรู้ครบวงจร เพื่อให้ความรู้ด้านต่างๆ เกี่ยวกับธุรกิจงานพิมพ์ นับเป็นกลยุทธ์ที่ช่วยสร้างธุรกิจให้เติบโต และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า
เรียกว่า BPS Solution Learning Center ศูนย์กลางการเรียนรู้ BPS นอกจากเราขาย Solution แต่เราต้องการให้ลูกค้ารู้ว่า Solution เนี้ยทำอย่างไร ไม่ว่าจะเรื่องการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเรื่องของการทดสอบงาน ลูกค้ากลุ่มนี้สามารถส่งพนักงานกลับเข้ามาฝึกอบรมกับเรา บางครั้งลูกค้ามีเครื่องจักรมี Material เราที่ทำงานอยู่แล้วเกิดปัญหาอะไร สามารถใช้ที่นี่เป็น backup ในการช่วยเติมงานได้
หัวใจของ BPS คือการดูแลใส่ใจลูกค้า พร้อมให้ความสำคัญกับการพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่อง ผ่านการฝึกอบรม และเสริมสร้างความรู้ด้านเทคโนโลยี เพื่อให้ทีมงานมีความพร้อมในการให้บริการอย่างมืออาชีพ
ผมเชื่อว่าการเติบโตช่วงแรกของการทำธุรกิจเริ่มจากหาตลาด ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ธนาคารกรุงเทพยื่นมือเข้ามาช่วยตั้งแต่วันเราเปิดธุรกิจในวันแรก ไม่ว่าสินเชื่อประเภทต่างๆ หรือภาคของการสนับสนุนองค์ความรู้ สามารถมาพัฒนาต่อยอดธุรกิจเราได้อย่างดี กระแสโลกวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างรวดเร็วนะ อย่างเราเห็นเทรนด์ที่มาเรื่องของรักโลก สินค้าที่เรานำเข้ามาหลาย ๆ ตัวเนี่ยปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมอย่างไร หรือแม้กระทั่งเครื่องจักรที่เราเอามาก็ต้องรับเรื่องของการประหยัดพลังงาน โดยภาพรวมแล้ว ผมว่าลูกค้าจะให้ความน่าเชื่อถือกับเรา แล้วอยากซื้อซ้ำแล้วสามารถไปด้วยกันได้อย่างยั่งยืนกว่าครับ ผมเชื่อเสมอว่าพอองค์กรเราเติบโตต่อยอดถึงจุดจุดหนึ่ง เป็นการสร้างฐานรากให้กับบริษัทเรา เราให้คุณค่าให้ความสำคัญกับทีมงาน เรามีการ train ปรับทีมงานให้ทันกระแสตลอดเวลา เราต้อง reskill เขา เราต้อง upskill เขา แล้วต้องสร้าง new skill ให้เขา สิ่งที่เราเชื่อว่าในระยะยาวธุรกิจเรายังคงอยู่ต่อจากการที่เราได้ทีมงานที่เก่ง เป็นการเพิ่มมูลค่าทางการตลาดให้กับอุตสาหกรรมโดยภาพรวม